สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตเกม Free Fire ใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมไปอัปเดตก่อนแป๊บนึงฮะ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมก็จะอัปเดตเกี่ยวกับ rank 4v4 ซีซั่น13 ครับ ต่อมาอัปเดตระบบ rank interface ใหม่และของรางวัลมากมายครับผม ต่อมาเพิ่มประสิทธิภาพในโหมดเอาตัวรอดครับ อันที่ 4 ก็คือปรับปรุงทักษะตัวละครวูบล่านะครับ อันที่ 5 ก็คืออาวุธใหม่ M24 แล้วผมก็คือ snipe ตัวใหม่นะครับผม 6 ก็คือแผนที่ Craftland และกฎในการปรับแต่งพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมก็ในหน้าดาวน์โหลดเนี่ยก็จะมีอัปเดตใหม่อยู่ 6 อย่างนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าในตัวเกมเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะ ทีนี้เราไปดูในตัวเกมกันดีกว่าครับ หน้าก่อนเข้าเกมก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะฮะ เฮ้ย มีห้องแลบด้วย ชุดระดับตำนาน อ๋อ นี่คือห้องแลบใช่ไหม ก็จะมีชุดระดับตำนานนะครับผม 3 ชุดนะฮะ ไหนดูโหมดสิ มีอะไรบ้าง โหมดก็ไม่มีอะไรนะ ปกติเลย แต่ว่าหน้า rank น่าจะอัปเดตเหมือนที่ผมเคยเล่าก่อนนี้เลยนะ นี่ น่าจะเปลี่ยน UI ใหม่นะครับผม และยังสามารถที่จะแลกไอเทมได้ด้วยนะครับผม นี่ ใครที่ยังไม่แลกเนี่ยก็สามารถมาแลกได้ที่หน้านี้นะครับผม ก็จะมีซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับผม ใครที่พลาดกับการแลกนะผมก็สามารถมาแลกได้นะครับผม บางคนก็ยังไม่รู้นะฮะว่าสามารถแลกได้นะครับ นี่ผมก็แลกไปแล้ว 2 ชิ้นนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะมารีวิวไอเทมก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าคลิปนะฮะ สัปดาห์นี้ก็จะมี 4 ไอเทมด้วยกันครับผมที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะฮะ ไอเทมชิ้นแรกครับผมที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยครับ ก็จะเป็น skin ปืน XM8 แบบ up level นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีเลเวล1แล้วก็เลเวล7นะฮะ นี่ในหน้าเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อ skin ปืน XM8 ตัวนี้นะฮะก็สามารถเก็บตังค์ไว้รอซื้อได้เลยครับผมเพราะว่าสัปดาห์นี้ skin ปืนตัวนี้เข้ามาในเซิร์ฟไทยแน่นอนครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ซื้อนะ ส่วนไอเทมต่อมาครับก็จะเป็นเคียวนะฮะก็จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยในสัปดาห์นี้เช่นกันครับไอเทมต่อมาครับผมก็จะเป็นหมัดไฟนะฮะ นี่เป็นไงไม่ใช่หมัดไฟที่แบบว่ามาช่วงแรกๆนะครับผมอันนี้เป็นหมัดไฟแบบใหม่นะครับผมเอฟเฟกก็จะแบบหนักกว่าอันที่แล้วนะครับผมส่วนไอเทมต่อมาครับผมก็คือรองเท้านะครับผู้ชมก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะฮะนี่ก็สามารถดูได้ตรงนี้นะอันนี้คือหน้าตาตอนผู้ชายใส่นะผมนี่ครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะใครที่อยากได้เนี่ยก็รอเก็บตังค์รอได้เลยนะครับผมสัปดาห์นี้เข้าแน่นอนครับซึ่งคลิปนี้นะครับผู้ชมก็จะมาพูดถึงเรื่องการอัปเดต skill ตัวละครนะผมก็จะมี 13 ตัวละครด้วยกันนะครับที่อัปเดตใหม่นะฮะ ก็จะมีทั้งตัวโดน nerf ทั้งตัวโดน buff แล้วก็ตัวปรับสมดุลนะครับผมงั้นผมก็ขอเริ่มจากตัวที่ buff ก่อนแล้วกันครับตัวละครตัวแรกครับผมก็คือตัวละครเคนตะนั่นเองครับซึ่ง skill ของเขาเนี่ยก็ได้ถูก buff นะครับคุณผู้ชม GM เนี่ยได้ buff โล่ด้านหน้าของเขานะครับจากปกติเนี่ยจะเป็น 2 วินาทีนะครับผมตอนนี้เพิ่มมาเป็น 5 วินาทีแล้วนะฮะและถ้าหากว่าคู่ต่อสู้หรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงใส่เรานะครับ GM ก็ปรับลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหน้า 50% เปลี่ยนเป็น 15% นะครับผมและสุดท้ายครับก็คือเรื่อง cooldown นะฮะจากปกติจะ cooldown 160 วินาทีนะครับผมแต่ตอนนี้ buff เป็น cooldown 70 วินาทีนะครับผมก็จะ cooldown เร็วขึ้นนะฮะอันนี้คือเลเวล6นะส่วนต่อมาครับก็เป็นสกิลของโครโนนะฮะทางด้าน GM นะครับผมก็ได้ปรับเรื่อง cooldown ของโคโนนะฮะจากปกติเนี่ยจะเป็น 120 วินาทีนะครับผมตอนนี้ buff เป็น 110 วินาทีนะครับผมก็ cooldown เร็วขึ้น 10 นาทีนะฮะ แหมอันนี้ buff นะส่วนต่อมาครับก็คือสกิลของตัวละครเซนฮะทางด้านของ GM นะครับผมก็ได้ buff ตัวละครเซนนะครับเมื่อเรากดสกิลของตัวละครเซนนะครับผม HP ของเราเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมา 120 หน่วยนะครับคุณผู้ชม จากปกติเนี่ยจะเป็น 80 หน่วยนะครับผม อันนี้ก็ buff ขึ้นเป็น 120 หน่วยนะฮะ และยังไม่จบแค่นั้นครับ ถ้าหากว่าตัวละครเซนเนี่ยยิง Ice Wall ในขณะที่สกิลทำงานอยู่นะครับผม ก็จะทำลาย ice wall ได้เร็วขึ้นนะครับ จากปกติเนี่ยจะทำลาย ice wall 130% นะครับผม ก็ได้ buff เป็น 200% นะครับผม ถือว่า buff แบบจัดๆเลยนะฮะกับสกิลนี้นะต่อมาเป็นสกิลของตัวละคร DB ครับ GM เนี่ยก็ได้ buff สกิลของเขานะครับผมก็จะ buff ในขณะที่ตัวละคร DB เนี่ยยิงนะครับผมก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่จากปกติเนี่ย 15% buff เป็น 20% นะครับผมก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น 5% นะครับผมในขณะที่เรายิงนะ ส่วนต่อมาครับคือสกิลของตัวละครในริฮะทางด้านของ GM นะครับผมก็ได้ buff ตัวละครในริฮะจากปกติเนี่ยจะทำลาย ice wall แรงขึ้น 25% นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยิงเข้า ice wall แรงขึ้น 35% นะครับผมก็จะทำลาย ice wall ได้เร็วขึ้นนะฮะ สกิลต่อมาครับคือสกิลของสเตฟฟี่ฮะ GM เนี่ยได้ปรับเรื่อง cooldown ของเธอนะครับผมจากปกติเนี่ยจาก cooldown 90 วินาทีนะครับผมตอนนี้ buff เป็น cooldown 60 วินาทีนะครับผมก็จะ cooldown ได้เร็วขึ้น แล้วก็ใช้ได้เร็วขึ้นนะครับบอกเลยว่าอันนี้โคตรดีนะครับผมแต่ส่วนอื่นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมแค่ cooldown เร็วขึ้นเท่านั้นเองครับตัวละครที่โดน buff ตัวต่อมาฮะก็คือสกิลของตัวละครครูครับ เมื่อกดสกิลนะครับคุณผู้ชมสกิลของเธอเนี่ยจะเพิ่มระยะสกิลนะครับจากปกติเนี่ยจะเป็น 70 เมตรนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ถูก buff เป็น 75 เมตรฮะและระยะเวลาสกิลของเธอเนี่ยก็เพิ่มเช่นกันครับจากปกติเนี่ยจะเป็น 7.5 วินาทีนะครับแต่ว่าตอนนี้ถูก buff เป็น 10 วินาทีนะครับคุณผู้ชมและ cooldown ของเธอเนี่ยก็ถูก buff เช่นกันครับจากปกติเนี่ย cooldown 60 วินาทีตอนนี้เปลี่ยนเป็น cooldown 50 วินาทีนะครับบอกเลยว่าตัวละครนี้ buff แบบจัดๆเลยฮะสกิลตัวละครที่ buff ตัวสุดท้ายครับคือสกิลของดิมิทรีนะฮะทางด้าน GM เนี่ยก็ได้ buff ให้เขานะครับผมในขณะที่เขา down อยู่ในวงสกิลนะครับผมตอนที่เรากดชุบตัวเองเนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผมส่วนอื่นๆเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะ ต่อมาคือตัวละครที่ GM nerf ครับสกิลตัวแรกที่โดน nerf ครับผมก็คือสกิลของ A-Rock ฮะทางด้านของ GM นะครับผมก็ได้ปรับเรื่อง cooldown ของ a n Rock นะครับผมจากปกติเนี่ยจะ cooldown 45 วินะครับแต่ตอนนี้ GM ได้เปลี่ยนเป็น 50 วินาทีนะครับผมก็จะ cooldown นานขึ้น 5 วินาทีนะฮะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นสกิลของสกายเลอร์ฮะซึ่งสกิลของสกายเลอร์เนี่ยก็จะโดน nerf เช่นกันครับผมเรื่องของ cooldown นะฮะจากปกติเนี่ยจะ cooldown 40 วินาทีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ย GM ได้เปลี่ยนเป็น cooldown 60 วินาทีนะครับผมก็จะนานขึ้น 20 วินาทีนะฮะ โอเคก็ปรับประมาณนี้เนาะ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นสกิลของหงอคงฮะซึ่งสกิลของหงอคงนะครับผม GM ได้ nerf ตอนที่กดสกิลนะครับผมจะลดความเร็วจาก 20% เป็น 10% นะครับผมอันนี้คือลดความเร็วเคลื่อนที่ลงนะฮะ 10% โอเคประมาณนี้ครับ และสกิลที่โดน nerf ตัวสุดท้ายครับคือสกิลของมิชานั่นเองฮะไม่ว่าคุณผู้ชมจะขี่รถคันไหนก็แล้วแต่ครับผมถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยขี่รถอยู่นะครับผมสกิลของมิชาเนี่ยก็จะขี่รถช้าขึ้นนะครับผมจากปกติเนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับผมแต่ตอนนี้ GM ได้ปรับเป็นลดความเร็วเป็น 10% นะครับผมก็ถือว่าขี่ช้าขึ้น 10% นะฮะแต่ก็ยังขี่เร็วขึ้นนิดนึงอยู่นะครับผม และยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมในขณะที่คู่ต่อสู้เนี่ยยิงเราตอนที่เราอยู่บนรถนะครับซึ่งปกติเนี่ยจะลด damage 30% นะครับผมแต่ตอนนี้ GM ได้เปลี่ยนเป็นลด damage 20% นะครับผมก็ ฝั่งตรงข้ามยิงเข้าเราเจ็บขึ้นนิดนึงนะฮะ ต่อมาข้อสุดท้ายครับคือปรับสมดุลตัวละครนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยโดน nerf หรือว่าโดน buff นะครับผมอ่ะก็มีตัวละครตัวเดียวนะครับผมคือสกิลของวูปล่านะฮะซึ่งผมเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมอ่านก่อนแล้วกันครับว่าสกิลของวูปล่าเนี่ยเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับผมซึ่งตัวละครวูปล่าเนี่ยปกติเนี่ยจะยิงแขนยิงขาแรงขึ้นอะไรอย่างนี้นะผมแต่ว่าใน patch ใหม่เนี่ยสกิลของวูปล่าจะเน้นไปทางด้านของการยิงหัวมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันครับตอนที่เราเอาวูปล่ามายิงตัวนะครับผม damage จะเข้าอยู่ที่ 27 นะฮะ นี่ครับยิงกี่ครั้งก็ 27 นะฮะอันนี้คือยิงตัวนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าหากว่าเรามายิงหัวนะครับผมก็จะเข้าอยู่ที่ 148 นะฮะ มาทีนี้ไปเก็บคนดูครับ ปึ๊บอันนี้1 kill แล้วนะได้คนดูแล้วมา1คนครับคนที่2ฮะปึ๊บได้2คนแล้วนะครับคุณผู้ชมทีนี้ผมจะออกไปที่หน้าซ้อมยิงนะฮะ เก็บคนดูมา2คนอยู่นะครับตอนที่เรายิงตัวนะครับคุณผู้ชมก็ damage ก็จะอยู่ที่ 27 เหมือนเดิมนะฮะ ยิงอีกทีก็ 27 นะครับผม ทีนี้มายิงหัวนะครับ damage เพิ่มนะครับคุณผู้ชมจาก 148 เป็น 178 นะครับผม นี่ครับเห็นปะ อันนี้คือสกิลของวูปล่าที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับไม่รู้ว่าอันนี้โดน nerf หรือว่าโดน buff นะครับผมเอาแล้วคุณผู้ชมสำหรับเรื่องอัปเดตตัวละครเนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันครับผมเท่าที่ศึกษาแล้วก็หาข้อมูลมานะครับซึ่งผมมองว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ